จ้าพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้ามื้อนี้น้องอุ้ยกับพาพี่พาน้องเฮามา หาหญ้าไปให้น้องควายให้ลูกๆจ้า อันยุคคอกเนาะจ้าพี่น้อง นานี่มันก็เป็นนาแล้งมันบ่จ้าหญ้าก็อยากจะอืดคักอีหลี ก็ขาม มาหลายหมู่บ้านอยู่จ้าส่วนสิมาฮอด พี่น้องเลี้ยงควายผู้ใดว่าสำบาย เบิ่งน้องอุ้ยแต่งโตมาจ้าแต่งโตพร้อมที่สิมาเอาหญ้าได้จ้าพุ่นฮอดเกิบบูด โอ้ยมาเห็นสภาพแล้วพี่น้องน้องอุ้ยบรอดจ้า ก็เลยต้องยกให้ อ้ายแล้วจ้าเดี๋ยวไปเบิง ไปเบิงผู้ตัดหญ้าให้จ้ามื้อนี้ ตัดหญ้าอยู่ในสระจ้าพี่น้องในน้ำ พี่น้องว่าว่าสำบายบ่จ้าเลี้ยงหัวเลี้ยงควายพี่น้องเบิงเอาเด้อมามาจ้ามาแบกหญ้าซอยน้องอุ้ยเนี่ยอุ้ยก็คือสิ สละตำแหน่งนี่ให้อ้ายแล้วล่ะจ้ามื้อนี้ ให้เราหัวเราก็สิให้อ้ายเราหอบมาวางไว้แล้วรอลิ้มตากูก็คอยสิหอบไปใส่รถเอียนเล่งอีกรอบนึง ภารกิจของเขาก็คือมาหาหญ้าให้ควายได้จ้ามื้อนี้ โดนแล้วเนาะจ้าที่บ่ได้พบปะกันจ้ากับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้ามื้อนี้กะ พาพี่น้องมาตัดหญ้าสักก่อนจ้าเดี๋ยว ค่อยไปเอาหญ้าให้ควายนำกันจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะออนหญ้าหญ้าคนล้วนๆจ้างามคักแต่ว่าอุปสรรคเขาก็คือได้ลุยน้ำนี่แหละจ้า จ้าในช่วงเวลาทั้งไอ้เราตัดแบบนี้เราเราก็สิวางเครื่องหอบหญ้าน้องอุ้ยก็หอบใส่อีเล่งค่ะแล้วแบกสุดท้ายก็เลยให้อ้ายเป็นผู้แบกมาใส่รถให้จ้ามื้อนี้น้องอุ้ยกับอ้ายก็ต้องลาไปก่อนจ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามาติดตามฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้า